โอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นนักร้องเหรอครับเนี่ย
เป็นนัก นัก
นักมายาก
นัก
นักนักมั่ว นักมายากลไหมนักมายากล
ไม่ไม่ไม่กลค่ะไม่บางทีบางทีเอ่อหลับแบบเงียบๆค่ะไม่กล
ไม่กล คนละอันกันหรือเปล่า
มันคล้ายๆคนละอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
เล่นไม่นัด
เล่นสักรอบหนึ่งเป็นไงฮะ ได้ไหมฮะ
รอบเล็กรอบใหญ่คะ
เอารอบครึ่งรอบพอ
รอบนะ ฮ่าเหมือนกันนะเราเนี่ยอยู่ตลกคณะอะไรคะเนี่ย
เอ่อลงเอ้ยไม่อยู่คณะไหนครับ
เราอยู่คณะอะไรหนู คณะหมูกรอบว่าไป
คณะผู้กอบ หิวข้าวใช่ไหม
หิว
หิว ตักข้าวมากินได้นะ
ที่บ้านไม่มีข้าว
เอ้า ไม่มีข้าวกินแล้วทำไมคุณแม่ไม่หาให้กินอ่ะ
ใครแม่เดี๋ยว
ใครแม่
หมาย
แป๊บนะแป๊บนะ
แม่แม่ยายอะค่ะ
คันหูจังเลย
อุ้ยคันหูไม่รู้เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ชอบชอบมากเลย ชื่ออะไรคะ
ชื่อลุงจีครับ
ไม่ใช่ถามเนี่ยชื่ออะไร
เอาแต่ชี้มาทางนี้
เอาก็อยู่ในกล้องเนี่ยเราไม่ได้
เดี๋ยวก็ อ๋อ
แล้วตกลงชื่ออะไรนะคะ ภาพค้างไปแล้วตอนนี้
ไม่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวตอบไปเดี๋ยวถามอีก
อันนี้จริงจังนะจริงจัง
ชื่อชื่อจีครับ
ชื่อจีเรามีตัวช่วยได้ไหม เราแข่งกันอีกรอบได้ไหม
แข่งได้ครับแพ้ชนะผมไม่ซีอยู่แล้ว
หนูไปพาตัวช่วยมาหน่อย อยากแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ได้ได้
อย่าเพิ่งนะคะ แป๊บนึงนะอุ้ย
โอ้ยขอโทษค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูกเฮ้ย
อ้าวเป็นแม่ลูกกันนี่แล้วไหนบอกไม่ใช่
แต่ว่าขอขอสนุกดีชอบคุยสนุกมากเลย
แต่ว่าเทพเราหลับไปแล้ว
อ่ะกดลูก
เขาไปตามน้าโย้งน้าโย้งคือที่เป็นตลกใช่ไหม ผมว่าแล้ว
อย่าพูดดังอย่าพูดดังเดี๋ยวเขาตื่น เข้าอีก
นี่ผม
โอ๊ย
นี่ผมเจอกับครอบครัวน้าโย้งเหรอเนี่ย ไอ้ยา
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เออฮะ
พี่อะถามเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยที่อยู่กับพี่เนี่ย
อะ เล่นกันเองซะแล้ว
เล่นกันเองซะแล้ว
น้อง
ครอบครัวตลกมันต้องตลกใช่ไหม
ฮะ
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 อะไรนะ
ครอบครัวครอบครัวคณะตลกมันต้องตลกใช่ไหม
ไม่นะเราซีเรียสกันตลอด
ไม่
สี
ระหว่างระหว่างที่เราเจอกันนี่เราก็ซีเรียสกันอยู่นะ
สี
แต่ถ้าซีเรียลอร่อยเลย
ใช่ซีเรียสอร่อยกินกับนมอร่อยเฮ้ยอะไรวะ
ใส่นมไหมใส่นมไหมใส่นม เฮ้ย
มาแล้ว
ขอดนตรีเอ่อเปิด เปิดต้อนรับตัวช่วยหน่อยค่ะ
ดนตรีเปิดต้อนรับตัวช่วยได้เลย
ใช่เอาแบบอลังการ
แทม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 
ไอ้ ไอ้
หิวกันไม่ใช่เหรอ
นี่มัน เอ่อไอ
ไงจะช่วย
ศครีม เอ๊ะผมติดตามไปแล้วเดี๋ยวไว้มาดูนายโย่งกันนะครับถ้าเกิดว่า ตอนไหนที่น้าเขาแบบว่าว่าง
ได้
อ่า
วันนี้เขาก็ว่าง ฝากฝากกดช่องช่องโย่งเชิญยิ้มด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องโย่งเชิญยิ้มด้วย
ได้ได้เดี๋ยวผมเข้าไปกดนะครับ
คุณจีจัดแนวนี้เหรอคะ
แนวนี้นะครับแนวตลกนี่นะครับ
จริงเปล่า
ไม่รู้ตลกเปล่า
เฮ้ย
ขอบคุณมากๆนะครับ
สุดยอดเลย
ยินดีมากนะครับที่ได้มาเจอนะครับ
ครับผม
ครับผม
เราเรากดติดตามกันแล้วยังไงเดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอ อ่า
วันข้างหน้า
ได้ครับ
อาจจะมา พี เค กันสนุกสนุกแบบนี้เนาะ
ได้ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายนะครับ
ฝากไปกดติดตามช่องลุงจีด้วยนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บายครับ สวัสดีครับนายโย่งโอ้โห
สวัสดี
สวัสดีครับ ได้เจอตัวจริงแล้วโห
เออเออเออ
นี่ไงลุงจีที่ที่
ผมติดตาม
อ๋อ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 
ผมติดตามนายโย่งมาตลอดเลย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ครับ
ติดตามที่ไหนอ่ะ
อ้าว
ช่องช่องอะไรนะไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ช่องนนทรี
ขอขอตบมุกหน่อยโย่งเล่นมุกหน่อย
เออเออช่องช่องนนทรีฮะ
ฮะ
แม่ด้วย
ไอ้นายโย่งจะไปไหนครับเนี่ย
นี่ ฮะ
นายโย่งจะไปไหนครับ
ไม่ได้ไปไหนวันนี้นะพวงมาแต่งกลอนด้วยกัน
อ๋อแต่งกร
เพราะว่าขโมยมันเข้าบ้านต้องทำกลอนน่ะ
โอเค
แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นกรเป็นลูกบิดไปก่อน
เป็นรูปบิดไปก่อน
เออนี่ไงลูกบิดนี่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 
น้าโย่งหล่อมากครับ
เฮ้เขาไปทำงานต่อ กำลังหาคน พี เค
เอา
สุ่มไปเจอต่างประเทศทั้งนั้นเลย
เอา เอาสองจอหรือสี่จอดี
สี่จอก็ได้สี่จอ
ลากกันไป
ได้เดย์อย่างเดียว พี่มีสวัสดีนะคะพี
นี่ไงนายโย่งทุกคนเห็นนายโย่งไหม
เค กันเยอะแล้ว
นายโย่งเชิญยิ้มอ่ะรู้จักไหมครับ
ค่ะนายงสวัสดีค่ะ
เนี่ย
โอ้ ไอเอฟซี
เออสวัสดี
เอฟ ซี ซีค่ะ เอฟซีนายง
ขอบคุณมาก
เอฟ ซีครับ
ค่ะนายงเชิญยิ้ม
ร่วมสนุกกัน
น้าพวงอยู่ไหนน้าพวงไม่อยู่เหรอครับ
นี่นี่นี่นะพวงนี่นะพวงนี่
โอ้สวัสดีครับ
โอ้หนูต้อง follow แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้าพวงสวัสดีครับ โอ้ เป็นไง
follow follow
follow เลย follow เลยติดตามฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วติดตามติดตามค่ะโอ้
อ่า สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด
ฝากทุกคนติดตามนะคะ
ครับ
จอข้างๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เอา
อ่ะ เล่นรอบสองต่อไปให้เขาทำงาน
รอบสอง โอเค